บ่เอาออกมา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีค่ะ
บ่พอกันคือเก่าพี่น้องสองน้องไอริน
โอ้ยสอง
มื้อนี้บ่ได้ดำนาพี่น้องเลย ยังค่ามัดกะ ยังค่ากะ กะยังค่าตา
ซาซุยว่าสิเอาสงสัยบ่เอาเลยพี่น้องเพิ่นมาลกเมื่อคืนนี่
มาแล้ว ลกเมื่อคืนนี่
มันยากคือสิแม่น
มันหยาบ ทั้งเปรียบทั้งโหนะ
ฮะ
ลกแล้วทั้งเปรียบทั้งโหเนี่ยแตกเนี่ยแตะมันมัน ก้าน่ะงามงามแต่
<laughs> กล้านางงามเขาได้มันหยาบพี่น้องมันเป็นพันธุ์กล้า กล้าขาวๆมันเป็นหยาบเพิ่นเลยว่า หยาบ
อ่าเฮ้ยน้อง
คันป้าให้แก่แห้งหยาบกล้าอันนี้นะพี่น้องเอ้ยตัวเฮาใส่ แล้ว โอ้ยเฮ้ยเจ้าอย่าเฮ็ดกับมันมันหลักไหลนี่โอ้ย เฮ้ยมาพี่เจ้าสิไปสอหยังกับมัน อย่าเฮ็ดแม่สิเอาไปใส่เครื่องอยู่ ซื้อยาปรับผ้านุ่มให้ก็ได้ซองห่อเป็นอย่างไปเปลี่ยนเอาเอง เครื่องกระบูดกระเน่าเบิด เครื่องทำให้ดำนานะ เปิดกล้องมาเมื่อนี้กะ ได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณป้าอาริน ทางอเมริกา เพิ่นผากมาตอนนั้นที่ดำนานะพี่น้องเพิ่นให้
ฝากมาให้จ้างกันนะ
เพิ่นผากมาให้จ้างดำนาสองร้อยเหรียญ
จ้างเบิดอี
ว่าสิซื้อนมให้มาติน จ้างดำนาจนเบิด
สบายดีพี่น้อง
จนเบิดยังฮอดบ่พออีกพี่น้องเอ้ย
ฝาก ฝากมาให้ใหม่นะ
เพิ่นผากมาให้อีกเพิ่นว่าให้ซื้อนมให้มาตินเด้อบัดนี้เพิ่นว่า โดยก็ขอบบุญขอบคุณพี่ทั้งสองหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อุ
ท
บัดนี้เพิ่นก็ผากมาให้อีกสองร้อยเหรียญแต่ว่า
ทุ
เพิ่นบ่ได้ให้เฮาผู้เดียวเนาะเพิ่นให้ผู้คนละร้อย กับน้องแคทเพิ่นว่าให้น้องแคทร้อยหนึ่ง
ทุทุ
ให้ป้าว่าอีกร้อยหนึ่งเดุ้เงิน
ท
ได้มาเรียบร้อยพี่เอ้ยุ
ท
ก็สิมาปันคนครึ่ง ได้อยู่ร้อยหนึ่งได้อยู่สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ก็สิมาปันคนครึ่งกับเพิ่น แต่ว่าป้าว่านะพอไอรินแตกเป็นเงินกีบมาแล้วพันหนึ่ง เพราะว่าป้าว่าให้เพิ่นซื้ออะนะ
อืม
ซื้อปลาทูซื้อหมักถั่วมาเมียนตำกินมื้ออื่นสิได้ดำหน้าพี่น้อง มื้อนี้นะเขาชาวซุยบ่เอากะเลยสิให้พอไอรินไปตัดกะมาเมียนให้งัว เฮาก็เลยต้องว่าหยุดดำหน้ามื้อหนึ่ง
อันนี้นี่นี่
ดื้อดื้ออันนี้ก็ได้จนบ่ได้เฮ็ดพี่ซังพี่น้องเอ้ย
อ่ะนี่นี่
บ่งก็ผัวบ่อยู่ก็เฮาบ่ได้อาบน้ำความสกปรก สกปรกได้ได้ขุกอยู่พี่น้องเอ้ยสิเอาเข้าอาบน้ำก็บ่ได้เข้า
ทุ
ไปเป็นหรือปันดื้อกระดอกกระเดียขอบใจป้าหลายๆเด้อขอบคุณป้ากับลุงหลายๆเด้อบอกกันไหมลูก
ไร มาทูป้าลุงแล้วไหม
ซื้อนมให้มาติน
มาเห็นจะกินนมเลยไหม
เดี๋ยวก็จะให้พ่อเพิ่นไปซื้ออยู่แต่บ่ได้ซื้อออกมาแต่ในเมือง
ไปไปไป เอาไปซื้อมาแต่พังไทย
เพราะว่าสิไปซื้อร้านโตอยู่ทางนั้นเนาะเขาจะเอาขัวมาแต่ฝั่งไทยโดยเฉพาะ
มาไหม มา ทูมาทูป้าลุงไหม
มันก็บ่ได้ว่าแพงต่างกันดอกพี่น้องตัวเอาขัวมาแต่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวพอๆกันนั่นแหละ แต่ความคิดเฮามัน
มาพี่
แต่มันเป็นแนวใดพี่น้อง
นั่งเออ นั่งทุบัน
นม
ทู
ก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเนาะนมซื้ออยู่ใน ในประเทศเฮาเองน่ะมันเป็นแนวใดวะ มันกล่องมันอยากสิจืดๆกว่าซื้อมาจากฝั่งไทยเฮาก็บ่ เฮาก็บ่ฮู้ดอก
พี่พี่มานั่งทางแม่ดิ
แต่ว่าเฮาจะไปซื้อตัวที่เพิ่นเอามาจากฝั่งไทยโดยเฉพาะ
ทุทุ ทุบัน
อ่ะถูกป้าลุงแน่ อ่ะขอบคุณป้าลุงเด้อเงินเหลือซื้อนมให้มาตินก็สิซื้อนมม่อนให้ลอย
ทู
ทั้งเอื้อยทั้งน้องกินนมนะโอ้ยอยากตายพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่กินแต่แกงหน่อไม้นั่นแหละ ขนาดว่า ซื้อแนวมากินเหมือนดำหน้ากันยังซื้อปลาทูกับหมักถั่วกับหน่อไม้มันเหม็นสุกได้เอ็นหน่อไม้เผา
มะพร้าวธรรมดากันมีเวลาไปหามะพร้าวเนาะอันนี้บ่มีเวลา
มันบ่ทันได้ขึ้นสูงไปหาอยู่ไสแถวห้วยเฮานี่
สูงแล้ว สูงแล้ว
แถวห้วยเฮามันบ่สูง
ผู้ทางนั้นทางเคาะผู้
แม่นได้ทางคลองพู้นเบิ่งดูเบิ่งดูนะเบิ่งดูนะแล้วก็ สิโทรบอกน้องแคทให้เพิ่นเผามาเอาเพราะว่า สิให้พ่อเพิ่นลงตัดกล้าเนาะเฮาก็สิออกมาอยู่หน้าพู้น เงินกีบเงินบาทเหลืออยู่หา หาพันปลาย อีหยังลูกอีหยัง ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงอีกรอบอีกเทื่อเด้อที่เพิ่นเมตตามาตลอดเนาะ เพิ่นก็ยามร้านบ่มีเงินซื้อนมเพิ่นก็ฝากมาซื้อนมให้ ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อเด้อขอให้พี่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทั้งสองเด้อแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เคยช่วยเหลือมาตลอดและให้กำลังใจมาตลอดขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อ
ทู
สิให้พ่อเพิ่นไปซื้อนมมื้อแลงบ่เฮ้ย เจ้าตัดหญ้าแล้วพุ่นบ่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่หลายๆให้น้องนะ
ดื้อคักไอรินนี่ปู๊
ขอบคุณพี่ทั้งสองหลายๆ
เอาไว้เอาไว้เจ้านั้นเงินน้องแคทสิเสีย
ทุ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 
บักขี้ลื่น
ไปใช่ไหม ไป
นั่นแหละผมสิไปหาเอื้อยพุ่นแล้วผมปรับปรับ
ไปใช่ไหม ไปใช่ไหม
ปรับปรับสิไปหาเอื้อยผมไปหาเอื้อยผมไปหยาดเอามาให้แม่ไป
ไปไป ไปใช่บัน
ไปหยาดเอามาให้แม่ไป
ฮะอย่าไปใช่บัน
ร้อย
โอ้ยยังเกี่ยวมาหาคากล้องนี่เลย อย่าไปใช่บันนี่ ไป
ไปหาเอื้อยผู้ไว้ไว้ผู้
ยังยัง
ไปหยาดเอายาปรับพนุ่มมาแม่สิไปสักเครื่องให้นี่มา เอามาไม่ร้อย
แหลม แหลมเอ้ย แหลมทองฟ้าสะอื้น
ถ้าบ่เป็นอีแหลม ถ้าเป็นอีร้อยคนยังไง
ไปแล้ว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 
เอาให้น้องในตีลา
หน้าน้องและน้ำยังดิ้นอยู่นะ แหลมทองฟ้าสะอื้น เรียกว่าแหลมทองการแพทย์ โอ้โห
โอ้ยไหวขึ้นบันไดก็ได้จะชอบมึง ขึ้นได้หอดทึ่ง
<coughs> เงื่อนกับหกพี่น้อง เก็บละสะเก็บละสะเริ่มบ่ได้เก็บบาด
เนี่ยตัวสามีเพิ่มสองสาม
อืม
คันเฮือนไก่มาไปเห็นสาเพิ่ม
ฮะฝนมาแล้วเนาะโอ้
อยู่บ่อยู่พ้นกระตกมาบัดซักผ้าบ่ทันได้ตาก
อ้าว ฝนมาแล้ว
เฮ็ดกล้องใหญ่ไป
แม่ไปป่านี่ค่ะ
ฮะ
ป้าลูกไปหยัง
ป้าลูกเด็กของ
ปีเลออันนี้
ป้าคุณ
ฮะ
ปรับนุ่ม
ปีเลออันนี้นะ
นี่
เออเข้าห้องปีเลอ
เอา ก็ไม่แบบนี้
ฮะ แบบนี้แล้วเข้าห้องปีเลออันนี้นะ
อย่าปรับ
ป้านุ่ม
ผ้านุ่ม โอ้ย ทำไมมันสิลดลงไหม
อันนี้นะ
อย่าปรับผ้านุ่มเลย
ปีเลออันนี้ ฮะ
แม่ครับผม
อย่าจ้าผม
สระผมแล้วปะ เอาไปสระผมไม่ร้อยตีมาแต่งหอม
ไปมาแม่ ฮาม มาแม่ นี่มา เฮ้ยดื้อหลาย นี่มาแม่ น่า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 
เงินกีบได้จะเป็นหกหา
ปีเลยอยู่หน้านั่นน่ะ
หกหาหรือหกสิบหก
ในจอกน่ะโอ้โห
หกสิบหก
อืม
อยู่บ้านเขาได้แต่หกสิบสาม
หกสิบหกแปดพัน อีดอย
คือได้แพงแต่ว่า
อีแดม
บ่แม่นอีแล้ว
เอา
อีเปอร์สนะ
อีเอ้ย
อีเอ้ย ตาอี มาหน่อยเอ้ย นี่ดื้อหลายขานแป๊บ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 ได้ ขานแป๊บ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 ได้ ว้า ขานปั๊บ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  ขานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หืม
เดิน
เออ
หนู
ฮะ
หนูอยากกินดิ
แล้วอีกจิบแล้ว
มันข้างข้างหมูเพื่อนตะโก้เลย
เปื้อนแล้วทางอันอุดมไส้นี่
เมืองใต้บ่
อันนี้
โอ้ยเนาะ
มาแต่บีบ่เปื้อน
ตายตาย
น้องหนูเขียนนี่
มาทางเมืองแกมันเป็นดินอะไรบ้าง
มันแหนนมันพ้นบ่ได้เที่ยว
คนบ่เที่ยว
อืม
อีกอย่างมันก็เป็นหินแห้ง
บักฮัมมาตินเอ้ย เอิ้นมาตินก็เลี้ยงหวักเลยนะเอิ้นเด้
มาติน มาติน
มาตินเอ้ยนะ เนี่ยเนี่ย ปรับผ้านุ่มเนี่ย แม่นอะปรับนุ่มนี่
โบแมน
ฮะ
อันนี้มันอันนี้
มันไปเลย
มันเป็นแบบนี้
เป็นแบบเลย นี่พาน้องมาดิพี่น้องสิไปสะขี้เยอะนะ เห็นไหม นั่ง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 อยู่พี่ โอ้ยเนาะมาเต็งกล้องไปดิ เอามาห้ามนี่ เอามา ไว้ไว้ไว้ พี่พี่พี่ เอามาเอามา เอา ไม่ใช่โหนน้องมานี่อันนี้มาฮะนี่ ฮะมามา จิ้ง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  ห้องร้อยโอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอพอ พอตัวซ้ำพอพอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอลินเลยพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณพี่ทางอเมริกาหลายๆขอบคุณพี่ทางอเมริกา พี่ทั้งสองทางอเมริกาหลายๆเนาะ บ๊ายบาย